สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำยำขนมจีนมังสวิรัตินะคะ ตรงนี้นะคะเป็นน้ำปลาร้าเจเนาะ พี่อ้อยก็จะเติม ซอสนะคะ เพราะว่าตัว น้ำปลาร้าเนี่ยเขาไม่ค่อยเค็มนะคะ ก็จะเติมซอสลงไปนิดนึงนะคะ ให้มีรสชาติกลมกล่อมเนาะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องปรุงเนาะ ใส่หมูยอเจนะคะ ที่จริงทำเป็นเจก็ได้เนาะทำเป็นเจเราก็ไม่ต้องใส่ หอมนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ที่จริงมีสตอเนาะแต่ว่าพี่อ้อยไม่ได้เอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แช่อยู่ในช่องฟรีซเนาะ ขนมจีนนะคะที่พี่อ้อยต้มไว้นะคะ ใส่กล่องแบบนี้เนาะเข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจัดใส่จานกันค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อย เพราะว่าตัวปลาร้าเข้ามาจะแห้งนะคะ พี่อ้อยต้องเติมน้ำนะคะ แล้วก็ไปตั้งไฟให้เดือดเนาะ ไม่มีผักเคียงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเยอะเกินไปเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีน มังสวิรัติ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ตอนนี้หลานชายมีคลิปใหม่แล้วนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ